เอาแม่ ไผอยากได้อยากดี ครอบครัวสิมีสุข ลองเบิ่งที่ละเบิดพ่อเบิดแม่เบิดลูกเอาศีลแปดเบิ่งที่ละ ขันอยากรวย เอาแม่ตำรวจ โอ้ยเขาไปขอพรหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ได้บอกอย่างนี้บอกแต่รักษาศีลหลวงพ่ออยากได้พยาบาล อธิษฐานที่เราถ้าสอบได้รักษาศีลแปดถวายพระพุทธเจ้าสิบห้ามือเขาก็ได้ สอบเขาหันเขาดีเขาก็ได้ บุญใหญ่จะว่าอาตมาบอกบอกคนปักไตมันรักษาศีลแปดให้สวดอิติปิโสครบอายุมันเป็นหนี้เขาหลาย ให้สวดพระหงส์นำมันถือเกางวดซ้อนมันได้ได้เป็นล้าน ก็เลยเว่าให้นางนี่ฟัง เขารักษาศีลแปดจะว่าเขาได้ หลวงพ่อก็เป็นตาเหตุอยู่ตัวนั้นเนาะ ศีลแปดมีโต้ใดไงล่ะ